ปัจจุบันวงการ K-Pop ของเกาหลีใต้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ซึ่งศิลปินแต่ละคนก็สามารถสร้างรายได้มหาศาล และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ ไอดอล K-Pop ที่ร่ำรวยมากที่สุด ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ Top Big Bang เริ่มต้นกันที่แรปเปอร์สุดเท่อย่างชเวซึงยอน หรือที่รู้จักกันในนามของท็อปบิ๊กแบงที่วงของเขาได้เดบิวต์ในปี สองพันหก และตัวของเขาเองก็ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาหล่อเหลาเท่านั้น แต่ท็อปยังมีเนื้อเสียงและสไตล์การแรปที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร จนกลายเป็นหนึ่งในแรปเปอร์ชั้นแนวหน้าของวงการ K-Pop และในส่วนของความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น ในช่วงแรกเขามีรายได้จากค่าตัวนักร้อง ส่วนแบ่งจากการขายเพลง และสินค้าต่างๆของค่าย วาย จี จากนั้นเขาก็เริ่มมีงานแสดงเข้ามา มีงานโฆษณา อีกทั้งท็อปยังได้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เขาเป็นเจ้าของพูลวิลล่าที่มีมูลค่ากว่า สองล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐ เป็นเจ้าของไร่องุ่นในประเทศอาร์เจนตินา และยังมีแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นของตัวเองอีกด้วย แล้วไหนจะยังมีงานศิลปะที่สะสมเอาไว้ มีงานโฆษณาและงานในวงการบันเทิงเข้ามาเป็นระยะระยะอีก นั่นจึงทำให้ท็อปบิ๊กแบงผู้นี้มีความมั่งคั่งอยู่ที่ สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท อันดับที่ เก้า แทยังบิ๊กแบง แทยังเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนจากวง Big Bang ซึ่งนอกจากจะมีน้ำเสียงที่มีเสน่ห์แล้ว เขายังมีทักษะการแต่งเพลง และการเต้นที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เป็นไอดอลอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นด้านแฟชั่น และยังเคยร่วมงานกับ Fendi ในคอลเลกชัน Fendi for แทยัง ที่ได้มีการเปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด โดยทางด้านของรายได้นั้นก็เริ่มต้นแบบเดียวกันกับท็อป เนื่องจากพวกเขาเป็นสมาชิกวงเดียวกัน แต่อาจจะแตกต่างกันที่การลงทุนและทรัพย์สินส่วนตัวที่มีอยู่ โดยแทยังเป็นเจ้าของบ้านที่มีมูลค่ากว่า สามล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐ เป็นเจ้าของอาคารที่มีมูลค่า เจ็ดล้านเหรียญสหรัฐ อีกทั้งเขายังถือหุ้นในบริษัท วาย จี ที่เป็นบริษัทต้นสังกัดอีกด้วย โดยมีรายงานข่าวออกมาว่าเขาได้ซื้อหุ้นบริษัท วาย จี ด้วยเงิน หกแสนเหรียญสหรัฐ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นตัวอย่างเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากมองในภาพรวมก็ประมาณการว่าแทยังน่าจะมีความมั่งคั่งเท่าๆกับท็อปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท อันดับที่ แปด ลีเฮลลิ ลีเฮลลิเป็นไอดอล K-Pop ในวงฟิน เค แอล ที่ได้เดบิวต์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีใต้ เพลงที่เธอร้องนั้นขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ซึ่งกลายเป็นการสร้างรายได้มูลค่ามหาศาลที่เข้ามาสู่ตัวศิลปิน อีกทั้งยังมีความก้าวหน้าในวงการบันเทิงที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมรายการวาไรตี้และรายการทีวีต่างๆมากมาย เธอมีงานโฆษณาและเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายๆแบรนด์เช่นกัน ซึ่งกล่าวได้ว่าเธอคือหนึ่งในนักร้องหญิงที่มีค่าตัวแพงมากๆซึ่งในปี สองพันสิบสาม เธอก็ได้แต่งงานกับโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อว่าลีซังซุน และได้ร่วมกันผลิตรายการวาไรตี้ออกมา ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างดี แล้วไหนจะยังมีทรัพย์สินมีค่า และอสังหาริมทรัพย์อีก นั่นจึงทำให้เธอมีความมั่งคั่งอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท อันดับที่ เจ็ด ไอ ยู อีจีอึนหรือ ไอ ยู เธอคือนักร้องเดี่ยวมากความสามารถที่เรียกได้ว่าอยู่อันดับท็อปๆของวงการเพลงเกาหลีใต้เพราะไม่ว่า ไอ ยู จะปล่อยเพลงไหนออกมาเพลงนั้นก็จะฮิตติดชาร์ตและได้รับความนิยมสูงมากแทบทุกเพลงเธอคือนักร้องที่ได้รับสมญานามว่าเจ้าแม่แห่งชาร์ตดิจิทัลและน้องสาวแห่งชาติและถึงแม้ว่าในบางเวลาที่ ไอ ยู นั่งอยู่เฉยๆก็ดูเหมือนว่าเธอจะเหม่อลอยอยู่บ้างแต่บอกได้เลยว่าในแง่ของการร้องเพลงนั้นไม่ธรรมดาทักษะและเทคนิคการร้องของเธอจัดว่าอยู่ในขั้นสุดอีกทั้งเธอยังสามารถแต่งเพลงได้ดีเล่นละครได้เยี่ยมเป็นคนที่มีความพยายามและเป็นที่รักของทีมงานโดยที่มาความมั่งคั่งของเธอก็มีอยู่มากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นส่วนแบ่งจากยอดขายผลงานเพลงค่าลิขสิทธิ์จากเพลงที่เธอแต่งเองเป็นจำนวนกว่า ห้าสิบ เพลงรายได้จากการเป็นนักแสดงรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์และงานโฆษณาต่างๆและยังมีทรัพย์สินอื่นที่ถือครองอีกมากมายนั่นจึงทำให้ ไอ ยู น่าจะมีความมั่งคั่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท อันดับที่หก ชเวชีวอน ชเวชีวอนคือหนึ่งในสมาชิกของวงซูเปอร์จูเนียร์จากค่าย เอส เอ็ม Entertainment ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่มีความโด่งดังแบบสุดๆและเมื่อพูดถึงความร่ำรวยของชีวอนก็มักจะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ตลอดว่าเขาควรจะครองอันดับที่หนึ่งเนื่องจากครอบครัวของเขาทำธุรกิจหลายอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีในเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โรงงานชุดชั้นในเจ้าของเครือห้างสรรพสินค้าฮุนไดโรงเรียนธุรกิจเอกชนและธุรกิจยาเป็นต้นและแม้ว่าครอบครัวของเขาจะมีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วแต่ทว่าความสำเร็จที่ชีวอนสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองถ้าหากตีเป็นเงินก็มีมูลค่ามหาศาลเช่นเดียวกันโดยบทบาทของชีวอนนั้นก็มีตั้งแต่การเป็นนักร้องชื่อดังที่มีฐานแฟนคลับอยู่ทั่วโลกการเป็นนายแบบการเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่มีผลงานทั้งหนังและซีรีส์เขามีงานโฆษณาทั้งภายในและภายนอกเกาหลีใต้และยังมีทรัพย์สินต่างๆอีกมากมายที่ตัวเขาสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองซึ่งในส่วนนี้ทำให้ชีวอนมีความมั่งคั่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สองพันสิบหก ล้านบาท อันดับที่ห้า เรน จองจีฮุนหรือที่รู้จักกันในนามของเรนเขาเริ่มต้นอาชีพนักร้องในสังกัดค่าย เจ วาย พี โดยได้มีการปล่อยอัลบั้มแรกอย่าง Bad Guy ออกมาในปี สองพันสอง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามจากนั้นก็มีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆเขาโดดเด่นด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์และเต้นได้อย่างดีเยี่ยมถึงขนาดที่เขาเคยมีทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกเป็นของตัวเองด้วยและนอกจากความสำเร็จด้านงานเพลงแล้วเขาก็ยังประสบความสำเร็จอย่างมากกับอาชีพนักแสดงโดยซีรีส์ที่โด่งดังมากๆที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือซีรีส์เรื่อง Full House ที่ในสมัยนั้นติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองอีกทั้งเรนยังเคยมีผลงานในภาพยนตร์ฮอลลีวูดอย่าง Ninja Assassin ที่ได้ออกฉายในปี สองพันเก้า ต่อมาในปี สองพันสิบห้า เรนก็ได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่าเรนคอมพานีในปี สองพันสิบเจ็ด เขาแต่งงานกับนักแสดงสาวชั้นแนวหน้าของเกาหลีใต้อย่างคิมแทฮีโดยพวกเขาทั้งคู่ก็เป็นเจ้าของตึกเรนเอเวนิวที่อยู่ในย่านซองดำซึ่งลำพังแค่ตึกนี้เพียงตึกเดียวก็มีมูลค่าถึง สี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐเข้าไปแล้วนั่นจึงทำให้การประเมินความมั่งคั่งของเรนอยู่ที่ หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สองพันสองร้อย ล้านบาท อันดับที่สี่ จีดราก้อน นี่คืออีกหนึ่งสมาชิกจากวง Big Bang กับควอนจียง หรือที่รู้จักกันในนามของ G-Dragon หรือ จี ดี ผู้ซึ่งเป็นทั้ง leader แรปเปอร์และเป็นนักร้องหลักอีกหนึ่งคนของ Big Bang ซึ่งนอกจากที่ จี ดี จะมีทักษะการร้องและการแรปที่ยอดเยี่ยมแล้ว เขาก็ยังมีทักษะการเขียนเพลงที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน โดยมีเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเขาเองเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เพลง ซึ่งได้มีการประเมินว่าแค่เพียงค่าลิขสิทธิ์เพลงเพียงอย่างเดียว ก็สามารถทำเงินให้ จี ดี ได้ประมาณปีละ เจ็ดแสน เหรียญสหรัฐ หรือ ยี่สิบห้าล้านหกแสนหกหมื่น บาท อีกทั้งเขายังเป็นแฟชั่นไอคอนตัวพ่อที่มีสไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่น และมีอิทธิพลต่อผู้คนเป็นวงกว้าง และเมื่อพูดถึงแฟชั่น จี ดี ก็ยังเป็นเจ้าของแบรนด์ Peace Minus One อีกด้วย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งเส้นทางของ จี ดี เต็มไปด้วยเม็ดเงินจำนวนมหาศาล อีกทั้งเขายังครอบครองอสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาสูงมากอีกหลายแห่ง แล้วไหนจะยังมีซุปเปอร์คาร์อีกมากมายหลายคัน นั่นจึงทำให้ภาพรวมของ จี ดี นั้นน่าจะมีความมั่งคั่งอยู่ที่ หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สองพันสองร้อย ล้านบาท อันดับที่สาม ไซ เมื่อพูดถึงนักร้องที่มีชื่อว่าพักแจซัง หลายคนก็อาจจะไม่คุ้นเคย แต่ถ้าหากบอกว่าเขาคนนี้คือไซ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักอย่างแน่นอน โดยไซได้เริ่มต้นเส้นทางดนตรีในช่วงราวๆปี สองพัน แต่ทว่าช่วงเวลาที่เขาโด่งดังกระหึ่มโลกจริงๆ ก็เป็นในช่วงปี สองพันสิบสอง กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่ากังนัมสไตล์ที่กลายเป็นกระแสฮิตไปทั่วโลก โดยที่ในปัจจุบัน เอ็ม วี เพลงนี้มียอดวิวใน YouTube มากถึง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านวิว ซึ่งกระแสกังนัมสไตล์ในช่วงเวลานั้น มันก็ทำให้ไซมีงานเข้ามามากมาย จากทั้งในและนอกประเทศเกาหลีใต้ มีการแสดงบนเวทีต่างๆ ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการทีวีทั่วโลก ซึ่งในปี สองพันสิบสอง ด้วยเพลงกังนัมสไตล์เพียงแค่เพลงเดียว ก็สามารถทำเงินให้ไซได้มากถึง ยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งพันยี่สิบหก ล้านบาท และจากนั้นเป็นต้นมา ผู้คนต่างก็จับตามองผลงานใหม่ๆของเขามาโดยตลอด และมันก็ทำให้เขามีงานโฆษณาต่างๆตามมาด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้เขายังเป็นนักแต่งเพลง และเป็นโปรดิวเซอร์ที่มีฝีมือดีมากอีกหนึ่งคน โดยที่ในปี สองพันสิบเก้า ไซได้ก่อตั้งค่ายของตัวเองขึ้นมา และล่าสุดในช่วงปลายเดือนเมษายนของปี สองพันยี่สิบสอง ไซก็ได้เปิดตัวซิงเกิลใหม่อย่าง That That ที่ได้ featuring กับชูก้าแห่งวง บี ที เอส และจากทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ ก็ทำให้ไซมีความมั่งคั่งอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท อันดับที่สอง คิมแจจุง คิมแจจุงคือสมาชิกในวงดงบังชิงกิที่ในยุครุ่งเรืองของวงนั้นกล่าวได้ว่าเป็นอะไรที่พีคมากๆ พวกเขาได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วโลกและมีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง งานถ่ายแบบ งานโฆษณา และยังมีการออกรายการทีวีเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่ทำให้คิมแจจุงมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากเป็นพิเศษ ก็คือการที่เขาเอาเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์มูลค่า สาม ล้านเหรียญสหรัฐ เพนท์เฮาส์ขนาด สามร้อย ตารางเมตรที่อยู่ในย่านซัมซุงดง เขาเป็นเจ้าของอาคารเจไลที่มีมูลค่า เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเจ้าของคาเฟ่เจโฮริกที่อยู่ภายในย่านเมียงดง เป็นเจ้าของคอฟฟี่โคจีที่อยู่ในย่านซัมซุงดง เขามีบาร์ที่มีชื่อว่าโฮริกเจ และร้านอาหารญี่ปุ่นบันสตอรี่อยู่ในย่านกังนัม และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังเป็นเจ้าของเคฟคาเฟ่และเคฟมอลที่ดำเนินธุรกิจอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย นี่ยังไม่นับรวมซุปเปอร์คาร์อีกมากมายหลายคัน โดยจากการประเมินพบว่าคิมแจจุงน่าจะมีความมั่งคั่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สามพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท อันดับที่หนึ่งจินยองพัก หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับจินยองพักหรือ เจ วาย พี มาแล้วเนิ่นนาน โดยเขาประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงกลางทศวรรษที่ เก้าสิบ ในฐานะของนักร้อง นักแต่งเพลง และนักเต้นมากความสามารถ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเขาก็มีรายได้มากมายอยู่แล้ว แต่ทว่าเขาก็ยิ่งร่ำรวยขึ้นไปอีก เมื่อในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เขาได้ก่อตั้งค่าย เจ วาย พี Entertainment ขึ้นมา ซึ่งในปัจจุบันถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายชั้นนำในเกาหลีใต้ที่มีศิลปินมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นวง ทไวซ์ ที่พวกเธอเพิ่งต่อสัญญา วง Stray Kids วง ITZY หรือจะเป็นวง generation ก่อนๆอย่าง ทู พี เอ็ม Wonder Girl และ ก็อด เซเว่น เป็นต้น ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินใหม่หรือศิลปินเก่า generation ใหม่หรือ generation เก่า แต่ละวงต่างก็มีชื่อเสียงที่โด่งดัง และประสบความสำเร็จกันทั้งสิ้น และแน่นอนว่าความสำเร็จที่ว่านี้ก็ย่อมนำมาซึ่งรายได้มหาศาล ทั้งรายได้ที่เข้าสู่ตัวศิลปิน และรายได้ที่เข้าสู่บริษัทโดยที่ในปัจจุบันจินยองพักนั้นถือหุ้นของค่าย เจ วาย พี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นจำนวนนี้ก็มีมูลค่ามากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วไหนจะมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์เพลง และทรัพย์สินอื่นๆอีกมากมาย นั่นจึงทำให้จินยองพักขึ้นชื่อว่าเป็นไอดอลที่มีความมั่งคั่งมากที่สุด ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท